วันนี้กับผมเพจวันนี้อยู่กับเกม
โอ้
เอาชีวิตรอดไมคร
นี้ห้างดูแปลกๆตาไปนะเนี่ย
ับเอ้ยไมครับเอาชีวิตรอดเดลเสาร์ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อันนี้ก็จะเป็น
อ่า ได้ข่าวว่ามีการปรับปรุงใหม่
บ้านผมนะครับ ชั้นสอง
โดยช่างมิกซีครับ สวยจังเลยอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน
เฮ้ย แต่ไวเนาะปรับแค่วันสองวัน
อันนี้ยังไม่ได้ย้ายของมาเลย
กลายเป็นห้างใหม่ได้เหรอ จะใหญ่ขนาดไหนลองเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน
ส่วนเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
โอ้โห
โอ้โห แล้วไม่มีของด้วย
อะไรกันเนี่ย โอ้โห acting เยอะนะ โห ใหญ่มาก
เดี๋ยว
โอ้ my god
แล้วแหลกอยู่ด้วยไง
อยากทัวร์ห้างเหลือเกิน
โอเค
แต่ว่าเราต้องการมาฟิตเนสวันนี้ไม่ได้
เรามาเอาของก่อน
เดี๋ยวฟิตเนสก่อนค่อยไปแล้วกัน
นี่ทุกคนดูไหนวะ
โอ้โห ห้างน่าเดินจัง
นี่
ฟิตเนสก่อนกัน
ส่วนผมได้รีวิวแล้วนะ
สวัสดีครับคือผมจะมาสมัครฟิตเนสนะครับ
ผมได้โมซาซอกับตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ สนใจเป็นรายวันหรือรายเดือนหรือรายปีดีคะ
ผมไม่รู้นะว่าผมจะเลี้ยง โมซาซอดีไหม
เอาเป็นรายเดือนครับ
อ่าขอทราบชื่อหน่อยนะคะชื่ออะไรคะ
อันนี้บ้านผมนะ สร้างเองกับมือ
ชื่อนายเอิ่มนามสกุลไม่มีครับ
อ๋อโอเคค่ะ รายเดือนนะคะ
ครับ
ชึบเรา
เชิญเล่นตามสบายค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บปึ๊บ
เอาละ อันดับแรกก็ต้องวิ่งลู่ก่อนแล้วกันเพื่อ burn ไขมัน
โอเค
เอ
เดี๋ยวเราย้ายของมาดีกว่า
เอาเครื่องนี้เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องถอดชุดก่อนแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราจะเก็บบางส่วนไว้บ้านเก่าแล้วก็เอา เดี๋ยวเราจะเก็บของแบบจำเป็นมาบ้านใหม่นะครับ
เอาละ เรียบร้อย เอาละ ตั้งค่าไว้ที่ความชันหนึ่ง
อันนี้เก็บไว้ก่อน
เออ
อืม
โอ้
เอาไม้มา นี่เหลือของอยู่นะ
โอ้ย เดินก่อนแล้วกัน ชิวๆ ชิวๆ
ของครับ เราคราฟกล่องใหม่เลยแล้วกัน ชุบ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  ชุบ
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
สิบสองวะ
โอ้ย เจ๊ออกไป
ครับ โต๊ะครับ ไปสัก
อะไรเหรอ
สี่อัน
โอ้ย
แล้วก็เตาเผา
เจ๊ตีกระจกเขาเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ผม ผมจะออกกำลังกายไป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 
โห
เตาเผาอีกสักนี่หมดเลย
ลดน้ำหนักอยู่
ออกกำลังกายทำไมกินพิซซ่าดีกว่ามากินด้วยกัน
ไป
ไม่ได้เจ๊
มา
เดี๋ยวเราว่า
เราต้องลดน้ำหนักอ้วนแล้วเจ๊ก็ต้องลดบ้างเหมือนกันรู้ป่ะน่ะ
ทำไมอ่ะ
น่าจะต้องวางชั้นหนึ่งก่อนนะ
ไปเร็วไปเร็วไป
เออทำไมอ่ะเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ชั้นสองอาจจะเป็นวิจัยอะไรอย่างนี้
ลดเถอะเชื่อผมไป
นี่ วางไว้
โอเคไหมคะ
งี้ ชิบชิบชิบ
บ้านช่วยได้นะคะ
นี่คือวางวางงี้
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
งั้นผมวางงี้ก็ได้
กรุงไทยบ้านแลกเงินดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ให้ธุรกิจยิ่งต่อได้
โอเค ส่วนตรงกลางถ้ามันวางไม่ได้เราก็วางเป็นงี้ ส่วนพวกโต๊ะครับนี้เราถูกตั้งแต่ตรงนี้ เออ แล้วเราก็วางข้างบนอย่างนี้ซะ ส่วนเตาเผาวางงี้ อ่า เฮ้ย มัน จริงๆพื้นที่มันว่างนะ มันไม่เล่นอย่างนี้เนี่ย
ทำไม
โอเค
โอ้
อันนี้ชั้นสอง
กระจกทิ้งเลย
นอนชมวิวด้วย ดูกระจกมอดคือแบบแม่งแม่งโคตรใสเลยทุกคนดูดิ
โอ้ ห้างใหญ่ขึ้นนะเนี่ย
เนี่ยแล้วแบบชมวิวได้เลยดูดิ
มาสำรวจหน่อยดีกว่า
ไป เดี๋ยวเราไปเอา เราไปลองรีกันต่อนะว่าจะได้ตัวใด แล้วพวกกรงไดโนเสาร์เนี่ยแหละจะเลี้ยงไงเหอะ โมซาซอเราอาหารเราก็ไม่มี
แต่ดูกันร้านอะไรนะ
เดี๋ยวเอาเป็นว่า อี พี นี้ทำฟาร์มก่อน
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
โอเคปะ
ไปจะเอิ่มมากินด้วยกันดีไหมนะ นั่งรอหน่อยก็แล้วกัน
เอ่อ ต้องคราฟทั่วใหม่เว้ย
อ้าวไอ้หนู จะนั่งเหรออ่ะนั่งสินั่งเชิญเลยเชิญ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณลุงนั่งเถอะเดี๋ยวไปนั่งที่เดี๋ยวยืนก็ได้ค่ะ
หนึ่งสอง
เอานะนั่งนะกำลังท้องกำลังไส้ลุงยังแข็งแรงฮึบหักฮึบหักเห็นไหมนั่งเลยเชิญ
ใครท้องนะคะ
อ้าวก็หนูไงท้องอ่ะ
หนูไม่ได้ท้องค่ะหนูแค่อ้วน
เดี๋ยวนี้
อ้าวเหรอขอโทษขอโทษก็ลุงนั่งต่อแล้วกัน
มาเป็นเกษตร เกษตรวันหนึ่ง เอามาเลยค่าไปเถอะ
พี่คะ ขอสมัครฟิตเนสสามเดือนค่ะจัดไป อ่าเป็นสมาชิกสามเดือนนะคะเอ่อเชิญเล่นเครื่องเล่นได้เลยค่ะ พูดช้าจังเลยขอบคุณมากค่ะ
อืม ปุ๊บ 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 ปุ๊บ
อ้าวเจ๊
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
อ้าวไหนบอกว่าไม่เล่นไง
เดี๋ยวเราจะเลี้ยงอะไรดีอะน่าจะต้องเลี้ยงวัวนะครับ
ทนไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าผมเห็นวันนี้ไบโอมกูมันต้องใช้นมนะครับ
ไปเรื่อยๆดีกว่า เดี๋ยวนายจะย้อนกัน
อะไรอะไร
นี่ เดี๋ยวเราทำฟาร์มไปอย่างนี้
เออ
ว่า
ก่อน
ยังไงจะทนวิ่งกี่นาทีดีอะ
ไงเจ๊ อย่างเจ๊เหรอน่าจะเดินเร็วสักสี่สิบห้านาทีแล้วกันก็พอแล้วแค่นั้นอ่ะจะไหวเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย ตรงนั้นแหละ
โอ้ยน้อยไปเอาหนึ่งชั่วโมงไปเลย
โอ้เออแล้วแต่เออ
เดี๋ยวหน้าบ้านตรงนี้เดี๋ยวเราเอาเป็นฟาร์มไปก่อน
เดี๋ยวผมไปก่อนนะผมเดินครบแล้ว
ฟาร์มชั่วคราว
โอเคโอเคเจอกัน
เพราะวันนี้มันก็ต้องใช้ข้าวด้วยจริงไหมล่ะ
เจอกันนะ
ผมก็เลยต้องทำฟาร์ม ไม่พอไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ทุบทุบทุบไปทุบไป
เอ้ย เรียบร้อย
เอาส่วนยูไนท์ไม่รู้จะลงเปล่านะวันนี้
เดี๋ยวนะ
ถ้าเกียจขี้เกียจก็ไม่น่าลง
เจ๊ออกกำลังกายเสร็จแล้วเหรอ
นี่ประมาณนี้
โอ้โหออกกำลังกายเสร็จแล้วเหรอเจ๊
แล้วก็ วาง วางข้าวไปวาง
นอนพูดโง่ก่อนเนาะ
โอ้โห โดนัทเต็มปากเลยสงสัยจะไม่รอดอ่ะเจ๊ ผมเข้าห้องน้ำไปสองนาทีเอง
เอา
อ๋อเหนื่อยอ่ะกินโดนัทดีกว่า
ตายแล้ว
เอาข้าวไปล่อวัว
เจ๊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 ไปฟิตเนสกันไปฟิตเนสกันไปฟิตเนสกันเจ๊เจ๊เจ๊ไปฟิตเนสกันไปฟิตเนสกัน
เดี๋ยวจะว่าไป ทำไมไม่ถึงอย่างนี้วะ
เจ๊เจ๊อยู่ไหนเนี่ย เจ๊ไปฟิตเนสกันไปฟิตเนสกัน
เออ ถือง่ายๆไป
โอ้ย อะไรเจ๊
ได้ข้าวมาแค่เจ็ดอันนะ
อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม
เจ๊ไปฟิตเนสกันไปฟิตเนสกันเร็วเร็ว
ออกไป
เจ๊ไปฟิตเนสกัน ไปฟิตเนสกันไปเร็วเจ๊ไปฟิตเนสกันไป
ม
ไม่ไป
ฟิตเนสกันไปฟิตเนสกันไปออกกำลังกายไปออกกำลังกาย
เดี๋ยวนี้พวกหญ้าแบบเนี้ยเดี๋ยวผมถาง
ไม่ไปได้ไงเจ๊เสียตังค์ไปตั้งสามเดือน
ปวดขานี่ออกกำลัง
แล้ว
ต่อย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 
กายอ่ะ
ปวดขาอะไร จึงเห็น
แต่ถ้าเกิดได้พวกสัตว์กินเนื้อนี่ก็
ออกกำลังกายสองนาทีบอกปวดขา
ผมอยากได้พวกสัตว์กินพืชมากกว่านะ
จะไม่ไปหรอกนายไปเถอะ
ส่วนพวกอาหารส่วนที่ทำ auto เครื่องทำ auto อะ
อะไรอ่ะ กินเยอะแล้วน้ำหนักเยอะ
ไม่รู้ว่าทำไงนะ
ลงขาแล้วก็บอกปวดขาดิ
ปุ๊บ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 
ไป
โอ้แย่จริงเลยไปแล้ว โอ
ผิดเลยเลยเล้ย
แย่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 โอ
เครื่องทำ
บ๊ายบาย
เครื่องให้อาหารเนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันทำเงี้ย
โอ้แย่แย่สมัครฟิตเนสเสียตังค์ฟรีๆโอ้แย่จริงเลย
แต่ว่าผมยังยังจะไม่ทำนะครับ ผมจะลองให้แบบอาหารมือไปก่อน
เฮ้ย หิวจังเลย ไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า
ส่วนสมุดอันนี้ก็จำเป็นนะสมุดสมุด
มานี่มามามาเดี๋ยวแม่จะพาไปเดินเล่นนะจ๊ะ
ผมทุบทุบทุบไป ได้มาสิบสองอันถือว่าเยอะนะครับเดี๋ยวเรา วางมา ปุ๊บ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 
กินอะไรดีนะ
ไปเดี๋ยวเราไป
เฮ้ย
ไปรอวัวเอ้ย
โอ้
เดี๋ยวทำข้อก่อน
ลูกชิ้นอันเบอร์เลอร์เลยปุ๊กปิ๊กเราไปกินกันเถอะ
จุบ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 
กินไหมหนูไม้หนึ่งไม่แพงไม้ละยี่สิบ
เอ้าป้ายเขียนว่าสิบบาทนะคะ
อ๋อ
โอ้โหเยอะไป
อ๋อสิบบาทถูกแล้ว
โอ้โหป้าจะโกงราคาเราไหม
เดี๋ยว อืมวัวเนี่ยแหละจะทำตรงไหนฮะ
งั้นเอาห้าไม้แล้วกันนะคะ
อ่ะ
ห้าไม้
เอออีกทีอีกที
ห้าไม้
โอ้โห
ปุ๊บ
ห้าไม้นะคะ
อืม
ห้าไม้ได้เลยจ้าเดี๋ยวป้าจัด
เอานี่ ต้นไม้ตรงนี้เหลือรอดได้ไง ได้มาแล้วเราแปรรูปเลย นะครับ เดี๋ยวเรา เอาคอกวัวไว้แถว อืมแถวนี้มันที่ไม่ค่อยดีพื้นที่มันไม่ค่อยราบเลยนี่ไงข้างบ้านเราก็น่าจะได้ ปึ๊บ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  พื้นที่มันขาดเดี๋ยวดินบ้านเก่าเรามา มาปู นะฮะ นี่โอ้โหมีเยอะด้วย เดี๋ยวเราปูแป๊บ ส่วนพวกวัวเราจะหาจากไหนงั้นเหรอ ดูอ่ะ วันนี้มาแบบ farmer farmer แนวเออเลี้ยงสัตว์ทำฟาร์ม เดี๋ยวเราวางไป วางไป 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 จะมืดละ มืดละ มืดละ จะมืดละ มืดละ จะมืด เดี๋ยวแล้วกูจะพูดย้ำทำไมวะ เดี๋ยวไปนอนก่อน เตียงอยู่ชั้นสองด้วย ทำเลบ้านไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า แต่ผมว่ามันก็ได้อยู่นะ พอได้อยู่ สวยอยู่เลยอะ นอนไป ตอนนี้เอาชีวิตรอดมาแล้วสิบสองวัน สิบสองวันได้ขนาดนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะ บ้านก็หลังใหญ่ เสียไม้ไปแบบ โอ้โห เสียไม้ไปเยอะอยู่อะ ผมบอกเลย ต้องไปตัดมาแบบเยอะมากอะ เดี๋ยวผมปูแถวนี้ด้วย เดี๋ยว ชิบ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  สิบสองวันเล่นได้ขนาดนี้ถือว่าเฟี้ยวแล้วนะ อันนี้ประวัติศาสตร์ผมเลย ผมไม่เคยเอาชีวิตรอดแบบ แค่สิบสองวันแล้วได้ขนาดนี้นะ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับ ตอนเด็กๆที่ผมเล่นคือแบบต้องเสกอะ คือแบบไปไม่รอด ตอนนี้ไม่ต้องเสกก็ไปรอดแล้วฮะ แต่ Minecraft Pixelmon ก็อยากเล่นนะครับ แต่ว่าอยากเล่นซีนี้ซีรีส์นี้ให้จบไปก่อน เดี๋ยว Pixelmon ว่ากันอีกที แต่ Pixelmon น่ะมาแน่ แต่จะเป็น หนึ่งจุดสิบสอง นะ แต่ แต่ถ้าเกิด หนึ่งจุดสิบหก ไว้ เดี๋ยวก็ลองดูครับ เดี๋ยวก็ ต้องลอง แล้วก็ลองอัดคลิปสักนิดนึง แล้วก็ดูว่ามันแหลกไหม ถ้าไม่แหลกก็เล่นครับ แต่ถ้ามันแหลกก็อาจจะไม่ลงนะ อาจจะต้องลง หนึ่งจุดสิบสอง แทน จุบจุบ โอ๊ย มา ดินหมดไวจังวะ เออ ปาไปปูไปปูไป เราอย่าไปรีบ เราอย่าไปรีบนะครับ เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปยอ แต่บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตอนนี้คลิปอัดมาจะสิบ สิบ ยี่สิบสาม จะสิบสามนาทีแล้ว ยังไม่ได้วัวสักตัวเลย ปุ๊บ ปุ๊บ ตรงนี้เป็นขั้นละกัน แบบนี้จะเป็นขั้นนะครับ ขั้นขึ้นมา เออ โอเค มาทำกรงกันต่อ
จัดให้นะจ๊ะ
ค่ะ เอ๊ะ อืมขอบคุณค่ะ
นี่จ้าเอาไปเลย
คุณป้าคะ
ว่าไงจ๊ะ
อืม คือตรงนั้นเขาทำอะไรอ่ะคนเยอะเลยอะค่ะ
โอ้เขากำลังรับสมัครพรีเซนเตอร์นะจ๊ะ
อืมพรีเซนเตอร์เหรอคะ
เอาประมาณนี้ก่อน
พรีเซนเตอร์อะไรอ่ะ
ไปแล้ว พรีเซนเตอร์อาหารจ้ะหนูลองไปสมัครสิหนูหนูน่าจะได้นะ
ฮะพรีเซนเตอร์อาหารเหรอ
อือหือกลิ่นโชยมาแต่ไกล
ขอบคุณนะคะป้า
โอ้โห
โอ้โหได้จัง
หนู ป้าว่านะ
ฮะ
หนูไปสมัครพรีเซนเตอร์แปรงสีฟันดีกว่า
อ๋อไม่ดัก
ไม่ไหว
เชื่อทำไมมันต่อกันอย่างนี้วะเนี่ย
ใช่ไป จะไปไหนก็ไปเถอะขอบคุณนะจ๊ะหนู
ค่ะ ปุ๊กปิ๊กมานี่เร็ว
อ้าวสวัสดีสวัสดี
เอ่อ ได้ข่าวว่ารับสมัครพรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่รับสมัครพรีเซนเตอร์นะ
อ๋อพอดีสนใจนะคะ
อันนี้อย่าพึ่งครับ
หืมเธอสนใจพรีเซนเตอร์เหรอ
ค่ะ
ฉันขอดูหัวเองหน่อยนะ
ค่ะ
แถวนี้วีวัวเปล่า
โอ้ น้องน่ารักมากๆเลยนะเนี่ยตรงสเปคเลย
หา อืม
พรุ่งนี้มาถ่ายได้เลยนะ
อืมวัววัววัว
ฮะ ขายได้เลยเหรอคะ
ใช่แต่ว่าแต่น้องชื่ออะไรล่ะ
วัวมีแต่หมูมีแต่หมู
อ๋อ น้องชื่อบีค่ะ ชื่อบีเองนะคะ
อืมชื่อบีเหรอ
ค่ะ
วัว
ได้เลยเออแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งนะ
อ๋อตรงนี้เราเคยมาขุดแล้วเหรอ
น้องต้องฟิตร่างกายมาหน่อยนิดนึงนะพรุ่งนี้จะได้พร้อม
นั่นไง
ฮะ
ถ่าย อืม
โอ้โห
ฟิตร่างกายเหรอคะ
โอ้โห
ใช่ใช่ เวลาออกกล้องอ่ะมันก็จะไม่สวยไงต้องไปฟิตร่างกายมาสักหน่อยนึงนะ
โอ้โห สุดยอด
อ๋อโอเคค่ะ ก็ได้ค่ะ งั้นเจอกันที่นี่นะคะตอนเช้า
สุดยอด
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
แหม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ
ได้น้องตรงสเปคแล้ว
เดี๋ยววาร์ปกลับบ้านก่อนนะ แหมสุดยอดจริงๆเลย แหมกำลังจะเจอวัวเลยนะฮะแตก
ไอ้อะ
ตายอะ
ไอ้อะ ไอ้อะ
อะไรเจ๊
ทำอะไรอะ
มีอะไรเล่นเวทอยู่
มีเรื่องด่วนแล้ว
โอเค
เรื่องด่วนอะไร
นายต้อง
สุดยอดมากเลยครับเมื่อกี้โอ้โห
อีกอะ ช่วยอะไรอีก
แต่ถ้ามีม้าน่าจะไวกว่านี้นะ
ฉันจะลดน้ำหนัก
โอ้โหจะลดน้ำหนักยังถือลูกชิ้นอยู่เลย
และม้าน่าจะตายแทนผมด้วย
โอ
ฉันจะลดน้ำ
้
เดี๋ยวครั้งนี้กูต้องเดินแบบระวังละ
หนักให้ได้อะ
จะลดได้ยังไงอ่ะกำลังกายก็ไม่ออกอาหารก็ไม่ควบคุม
เดี๋ยวเฮ้ย
แล้วจะลดยังไง
ไอ้เหี้ย
ฮะ
คือฉันจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ยังไงฉันต้องลดให้ได้อะไม่รู้แหละ
ขวดมานี่มามานี่มานี่มา มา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 เฮ้ยไอ้วัวตรงนั้นด้วยไอ้วัวตรงนั้นด้วย
อันนี้เอาจริงนะ ฟังที่ฉันพูดบ้างสิ
อ่า
ตรงนี้ด้วยมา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 โอ้โหเพิ่งเห็นแถวนี้สวยมาก
อ่า ทำยังไงดีนะ
ภูเขาสวยมาก
เอาไง
อ่ะเจ๊มีเงินติดตัวไหม
มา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  มามามาไอ้หนูไอ้หนู
เงินเหรอ
เยอะๆเลยมีไหม
มีอยู่นะ มีมีทำไมเหรอ
เอามาให้ผมให้หมดเลยเยอะๆเลย
เอาแค่สองตัวก็ได้วะ
เฮ้ย อะไรอะไร เอาค่าจ้างเหรอ
อยากลดปะล่ะ ไม่ไม่อยากลดปะล่ะเจ๊ไม่เสียตังค์สักบาทเจ๊ได้ตังค์คืน
อ๋อเหรอเออลดก็ลดอ่ะอ่ะ
เออ
แปลกๆนะเนี่ย
อืม
มาตามมา
อืมมา
เอาอะไร
มาเร็ว
จะไปซื้อคอร์สหรือไง
เออมา
มามาดิ
อ่ะพร้อมนะ
มาดิมาดิ อ้าว
อะไรเหรอ
พร้อมนะสามสองหนึ่งเริ่ม
พร้อมอะไร เออ
มาเร็วเจ๊เร็วเจ๊เร็ว
เฮ้ย เงินฉัน เงินฉัน นายจะทิ้งทำไมอ่ะ
เจ๊เร็วตามมาตามมาเร็วตามมา
เฮ้ย เฮ้ย
ตามมา
อย่าทิ้งเงินฉันสิ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย อย่าปล้นเงินฉัน
เอาไม่โปรยได้ไงอ่ะถ้าไม่โปรยก็ไม่ได้ผลดิเจ๊ก็ไม่ออกกำลังกายไงเนี่ยแหละออกเลย
เอากลัวไปตัวเดียวก่อนก็ได้วะ
อ่าอ่ากล้องพร้อมนะพรีเซนเตอร์พร้อมยัง
อ่ะพร้อมแล้วค่ะ เอ่อ หุ่นดูผอมลงหรือยังคะ
อืมก็ไม่นะ อืมแต่ไม่เป็นไรยังยังน่ารักอยู่อ่ะโพสท่าตามธรรมชาติเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ จ๋าเช
เดี๋ยวผมขอ
เช
รอไปถึง
เช
ถึงบ้านเลยแล้วกันเริ่มไม่ไหวแล้ว
เช
น้องบี
มารอกลับไปอีกตัวฮะ
ยิ้มนะยิ้มยิ้มน้องบี
ไปไปไป
อย่ามาล้อเลียน
กลับบ้านกัน
จบแล้วนะครับกับ
เดี๋ยวพาไปกินซอยจุ
Minecraft ร้านอาหารสุดป่วนนะครับ
ไปไปไป
ค่ะ
อ่า อี พี นี้ก็
โอ้โหทำไมมันใกล้อย่างเงี้ย
เป็นน้องหมานะน้องปุ๊กปิ๊กนะฮะที่ชื่อน้องบีนะครับมา
มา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 
ลืมปุ๊กปิ๊ก
ตามมาจ้า
เข้าใจผิด
ถ้าเกิดอยากจะอ่าอยากให้เราทำในเรื่องอะไรลองคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้พวกผมหนึ่งโล้นกับหนึ่งฟักทองต้องลาไปก่อน
มาส
แล้วเจอกันใหม่
ิ
part หน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ย เขาแต่ไปตอนที่รอบกลับเสร็จเลยเหี้ยนานอีกแก อ๋อไม่ต้องแล้วไม่ต้องตัดละเอามาไปไป มาเร็วเร็วเร็ว
ฟูเลโกแอลมอนด์โฟกาทุกคน อันนี้เป็นรส mixed three nut นะคะแอลมอนด์ hazelnut แล้วก็วอลนัทนะคะทำออกมาสองไซส์ให้เลือกนะคะ
นะโอ้โห รั้วอย่างใหญ่เลย
อันนี้แบบหนึ่งลิตรทุกคน ส่วนอีกขนาดจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะคะ น่ากินสวยอร่อยมากแนะนำนะคะ
เฮ้ยมาสิ
จะเงียบขนาดเนี้ยจะได้ผลจริงเหรอ
เฮ้ย เดินตามมา เฮ้ยวัวมันมองไม่เห็นนะ
ชัวร์เสริมด้วยอาหารสุดครบถ้วนที่มี เอช เอ็น บี สุขภาพดีกล้ามเนื้อดีภูมิดี
มามาเออวิ่งมาวิ่งมา โอ้กูว่ามืด
อืม
กูว่ามืดพอดี
ยิงมันเลยยิงมันเลย เย่
ทำอะไรอ่ะเจ๊
หืมอะไร
ทำอะไรอ่ะเจ๊ผมเรียกตั้งนานแล้วเนี่ย
หวีผมมั้ง ก็เล่นเกมมาสิ
เข้ามาเข้ามา
เนี่ยนะ ฉันเล่นเกม Star Royale เป็นเกมรูปแบบใหม่ที่เพิ่งมา และตอนเนี้ยนะกำลังเปิดให้ทดสอบเล่นอยู่ และเขาก็เอาข้อดีของเกม เอ โอ วี กับ Free Fire มารวมไว้ด้วยกันด้วยแหละ แล้วเกมเนี่ยเล่นแป๊บเดียวก็จบ
โอเคตอนนี้มีสามตัว
โฆษณาเข้าเหรอ เฮ้ย จริงเนี่ย
ไปเราขึ้นไปนอนแล้วเราไปดู
เออ ก็นิดนึงอะนะ พอดีตอนเนี้ยคนดูฉันเยอะน่ะ
กันว่า
ก็เลยมีงานเข้ามา
ไดโนเสาร์มีไหม
อ้าวและอีกอย่างนะ เกมมันเล่นจบไว
เดี๋ยว
แถมยังมีกิจกรรมแจกของรางวัลมากกว่า
ชมบรรยากาศ
หนึ่งล้านบาทเลยนะ สำหรับคนที่กดดาวน์โหลดลิงก์ใต้ description นี้เท่านั้นถึงจะได้สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากมาย
ก็บอกมองฟ้าไม่มองเธอเอาไว้
ต้องรีบเล่นแล้ว
มาเดี๋ยวเรา ว้าไปบ้านเก่า
เซลล์นี่พัฒนาไปถึงไหนแล้ว
เออ
เก็บของเก็บของเก็บ
ต้านไวรัสได้แล้ว
เก็บเก็บ
ดีมากดีมาก
อ๋อเออว่ะลืมไปมีเนื้อที่เผาอยู่
นี่เป็นทางรวยของพวกเรา
เก็บไป
เราเริ่มทำการปล่อยเชื้อไวรัสได้เลย
อืม
แล้วค่อยขายยาต้านไวรัสนี้ซะ
นี่นี่นี่ อืม
ผู้คนจะต้องมารุมซื้อยาต้านไวรัสจากบริษัทของเราอย่างแน่นอน
นี่ฮะ
<laughs> เราจะรวย เราจะรวย เราจะรวย
แล้วเราจะปล่อยที่ไหนกันดีล่ะ
ไปที่ไกลๆเมืองก่อน
เดี๋ยวเราจะเอาดี เอ็นเอ
ฉันน่ะพอรู้จักหมู่บ้านแห่งนะ
แล้วก็พวกเหล็กพวกนี้นะครับ ย้ายไปบ้าน
อยู่ไม่ไกลจากเมืองแห่งนี้ เราแค่ปล่อยเชื้อไวรัสไปที่เมืองแห่งนั้น แล้วเดี๋ยวมันก็กระจายมาที่เมืองใหญ่เอง
โอเคไปเดี๋ยวเราไป
หลังจากนั้นเนี่ยนะ ผู้คนก็จะเดินมาซื้อยาต้านไวรัสของพวกเรา
อืม ไม่เลวเหมือนกันได้
ว่าแต่กินลูกอมบ้างยัง
ปุ๊บ
เออ เดี๋ยวจะไปกินนี่แหละ
เอาชั้นล่างก็ได้เนาะ ไม่ใช่หรอกขี้เกียจเดินขึ้นเดินบนเดินขึ้น
ปุ๊กปิ๊ก ปิ๊กนั่งลงสิ นั่งลง เอ้ยนั่งลงอ่ะรู้จักนั่งลงไหมนั่งแบบเนี้ย
ทำระบบออโต้ดีกว่า
อ่ะนอนนอน
ได้แค่ยี่สิบอันเว้ย
เฮ้ย ลองโยนกระดูกดูแล้วกัน ปุ๊กปิ๊กไปข้าวมา
ท่อส่งมันทำไงวะ
ไปข้าวสิข้าวเหมือนในทีวีอ่ะ
ท่อส่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้ ย
ท่อส่งทำไงอ่ะ
ไปกลับเข้าบ้านเลย
กูเล่นไมน์คราฟมาตั้งแต่เด็กแต่กูไม่รู้เนี่ยนะว่าท่อส่งมันทำไง อ้าว เหี้ย ทำใหม่เลย
ตรงไหนดีนะ
ต้องคราฟกล่องมา
เออเดี๋ยวจะแพร่เชื้อในหมู่บ้านนี่แหละ อืมน่าจะเป็นที่แพร่เชื้อที่ดี
กล่องกล่อง
วะ โอ้ เอาละ
ครับถังน้ำมาด้วย
ตรวจตาสักหน่อย ไม่ได้ตรวจที่โรงพยาบาลนะตรวจที่นี่นะ
เออ
คุณครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ คุณครับไม่สบายหรือเปล่าครับ
เอาเขาส่งมา เอากล่องมาสัก อันนี้หมดเลย ส่วนพวก ดี เอ็น เอ
เออคุณไม่สบายหรือเปล่าครับ
เอาออกมา เอานี้ออกมา ดี เอ็น เอ กับ ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรครับ
อืม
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 เก็บไว้กล่องสอง
โอ้
ไพ่หมดแล้วพี่ชนะ
นี่คือไพ่เงินนะครับไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดนะครับ
เฮ้ยได้โมซอซออีกแก
เอาขนมมาเลยมิเอาขนมมาเลยเอาขนมมาเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี่
แค่ขนมเองทำไมต้องควักปืนด้วยอ่ะ
ดูใน
ของเล่นของเล่น
อ๋อ ของเล่นเหรอ โอเค โอเค แล้วไป แล้วไปนึกว่าแพ้แล้วเอาปืนมายิงเจ๊เลย ไม่เอาสิเออ
เฮ้ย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 ทุกคนทุกคน ได้ยินเสียงข้างนอกไหมอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเราครับชอบส่งมาอีกงานนึง
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยดารามามั้งอย่าไปสนใจเลย
เย็ดแม่ เหล็ก
ไปต่อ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 
เฮ้ย เสียงร้องมันดังมากเลยนะ มันไม่ใช่ดาราแล้วมั้งดาราไม่เคยมาหมู่บ้านเรานะเจ๊
ทางน้ำคาบมาเยอะ
เอ้ยเจ้าพวกนี้นี่เดี๋ยวฉันไปไล่เองรอก่อนนะ โอ๊ยเอาไก่ลงไปได้
ๆกูรีแม่งให้หมดเลย
ไม่รบกวนชาวบ้านจริงๆเลย
แล้วก็ เอาอันนี้ลงมา ต่อไปที่อันนี้อีก
โอ้ ยใครมากินหน้าบ้านอย่าให้รู้นะ ฮัลโหล ใครมานะ
เอาอันนี้มาฮะ
ไม่มีนี่หว่าอย่าให้รู้นะว่าใครอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะ
นี่ ได้โมตอซอมาสองตัวแล้ว ส่วนอีกตัวตัวเขียวเนี่ยไม่รู้ว่าตัวอะไร ได้หอยมา
เจ๊ไปนานเนาะเอ้าเป็นไงบ้างเจ๊
มาแล้ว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 
ดูทรงต้องไปหารอบนอกมาอีกอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยเงียบกริบเลย
คือแบบดูทรงมันน่าจะเกลือครับ
ต่อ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 
นะไม่มีอะไรจริงเหรอเจ๊ตาไม่ดีหรือเปล่า
ผมนะ เอ้ย
ฉันตาดี
ได้ตัวอะไรอ่ะ
เหรอ
เออเออพอพอพอไม่ต้องพูดถึงแล้ว
เหมือนไก่เลย เดี๋ยวเราไปปลูกปลูกข้าวก่อนกัน
เอางี้ ตานี้ฉันแจกเองมามามา
โอเคโอเคโอเค
โอกาสโอกาสเตือนภัย เตือนภัยระดับร้ายแรง เตือนภัยระดับร้ายแรง ขณะนี้มีผู้ติดเชื้อในหมู่บ้านเรา
นี่กูทำอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ย
เขาบอกว่ามีผู้ติดเชื้อในหมู่บ้านเราด้วย
ฮะ
ผู้ติดเชื้อ
ใช่
ดูว่าหน้าบ้านตรงนี้เราเลี้ยงเป็นโมซาซอดี
แต่ซอมบี้ไง ซอมบี้เหรอ เดี๋ยวนะ
เออเนาะ
ซอมบี้เนี่ยนะ
ไม่ มันเลี้ยงได้แหละ
พี่บีเคยดูการ์ตูนวัยเด็กปะ
นั่นมันเทเลทับบี้
ที่ร้องเพลงมาเล่นให้ใจฉันเป็นแบบนี้
โอ้แหลกแหลกแหลก
ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม
เดี๋ยว
โอ้ยได้ไหมพี่บี้
ขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเย็นชาV เก้า แล้วคลิปนี้เจอกันใหม่ลาก่อนครับ